ุกำลังจูดแตนเนาะตอนนีนเนาะต่อบ่แม่นแตนโอ้โหกำลังฮ็ดต่อต่อเนาะมาเด้อมาเด้อกินเหมือนกันเดาอเบืองเนาะอันนี้กลับมาพอทางแตนเนาะทางส่วนมาส่วนไลห้าสิบเอกตาวูบายยดงเนะ นี่เนาะหางแตนเนาะ <c oughs> มันบ่ายบ่าวตาออกชิกันเลยกับไผ่อีกใช่กับไผ่ เอาวิธีการจูดเนาะต่อกระไพาใส่ใหม่นั่นเนาะเต้นสบายเบาตาคนนี่เวลาจูดนี่คือวิธีการเอาแต้นเนาะพี่น้องเนาะของบ่าวสุกันมหาลาดเนาะบ่าวบ่าวเราถึงเรากลางเราสูงเนาะบ่าวกระมืเนาะ อวิธีการของผึนแน่แหละเบากระมูกกระแมวนะอจุดแต้มวิีจุดแต้มเอาแผ่น้อยในนี้ว่มันออกแผ่หร้ายออาน้อยๆนี่เนาะวิธีการเอาผึนกะยางกมมูกก้มูเข้าไปเนาะขย็นแม่แดบไบ่ เห็นใหม่เนาะแนวี้จุดมันบดายบุผานแนว่ยจุดมันจุนดแล้วมันหมอนเนาะเราบุกาเข้าไปเอาเนาะเข้ามันหมอนเข้าไปเบาวตาแล้วสิตู่มันทีบ่าวตาสิบุมักเนาะเห็นดีๆเอาเต้นนะกระอบ่ไอสุกันกระลอกบ่กสุการออมาลัลดเรอเต้นที่ไปบ่าวตาก่นเร็วเพียงเร็วการมา ยังให้ยนาทางส่วนมาเลยอเอาเต้นนี่นี่กับไฟอร์จิจูนั่เนาะเอาลูกแล้ว ไปกินบ no. no. mm. no. no. sí> no. ่อแตนนี่เนาะตอนนี้กำลังวางเพลิงเนาะบ้าไอ้บ่าวสุกันมหาลาดผู้บ่าวผู้บ่าวซ้ำเนื้อซ้ำตื่อเนาะการเอาเต็นองผิดเนาะไปเลยเนองไปเลยปากกมุกไปแล้วเนาะปากกมุกอเนาะเอาในชิ้นนางทาดักทีเนาะ hết lâu hết lâu hết lâu đó ô mồn lâu chết chết hết lâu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  không lâu hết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  hết <laughs> โอ้ยบะมีแล้ว <laughs> อ้แต่นห่างโอ้ยเสียเวลาแต่นห่างบอมีจากจากเมสเลยกับตอดกันลาลาเนาะพีนองเนาะห้อนบ่ห้อนเนาะแต่นบ่มีเลยอ่ะทิมเลยเอ้า